ใน4ตัว4คู่เมื่อกี้นี้ที่อาจา
ใช่ใช่ครับสี่คู่เมื่อกี้ครับ
รย์บอกมามีตัวไหนที่แบบเด่นสุดชอบสุดไหม
ชอบสุดนี่เป็นลำดับที่มันชอบบอกเป็นลำดับสุดท้ายก็คือ7117นี่แหละ แล้วก็ผมว่าเลขเซอร์ไพรส์ที่จะมาก็คือ79 97มันออกไปแล้วแต่ผมคิดว่ามันจะออก
มันสลับกันได้
ใช่ครับออกงวดเมื่อกี้97งวดนี้ก็79ล่างก็ยังก็ได้
เพราะฉะนั้นได้ยินอย่างนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ลอตเตอรี่พลัสเรามีหวยเข้าทุกวัน
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะหายไปจากตลาดครึ่งประเทศแล้วล่ะ
ครับ
ไอ้71 79ก็ดี
เห็นเด้งเข้าผมกดเข้าดูเมื่อกี้ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะฉะนั้นรอบค่ำ
แต่ได้ 95ไปเลย
เดี๋ยวรอบค่ำมีเข้าอีก
ครับ
นะฮะตามเลข71หรือ79อาจารย์นอตตี้เข้าไปที่ lotteryplus.com นะฮะอ่ะระหว่างนี้
ครับ
อยากคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรอาจารย์นอตตี้นะฮะพิมพ์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบถามให้นะฮะ
ผมแชร์ได้เนาะ
ได้เลย
โอ้แชร์เออ
ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นการพิมพ์เลขมา 717679 อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ตอนนี้คนดู 2,400
แชร์
2,400 นะครับโอเคเราจะ
2,400
2004
แตะให้ได้
ผมแชร์ก่อน
10,000 คนดู เรื่องปกติของเรานะฮะ 10,000 คนดูเพราะฉะนั้นฝากแชร์คลิปนี้นะฮะฝากแชร์ไลฟ์นี้ออกไปเยอะๆนะครับ
แชร์แล้ว
นี่อาจารย์นอตตี้ก็แชร์ให้แล้วนะฮะฝากแชร์เยอะๆครับขอให้บุญบารมีที่อยู่ต่อหน้าปู่องค์ดำที่นี่นะฮะส่งต่อถึงทุกคนด้วย
เดี๋ยวให้เตเกอร์
นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่กาฬสินธุ์เลยนะฮะโผล่มานะมาตั้งแต่เมื่อเช้า
แบตหมดยังไม่รู้
อ่ะ
มีคนถามอาจารย์ว่าใต้ธูป มื้อใดอาจารย์
ฮะ
จุดธูปหน้าใต้ธูปมือไหนน่าจะมาหน้าจุดธูปวันไหนครับ
อ่า อ่า
ภาษา
อ๋อ
อาจารย์บอกได้เลย
อีสานครับ ครับเดี๋ยว ต้องบอกว่าธูปก่อนจะถึงวันผมจะยกมือให้เอาแล้วกันเพราะว่าผมจะยังไม่พูด
อืม
มันเป็นเคล็ดของที่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวจะยกมือเนาะ
อ๋อ
ให้พี่ท่องตามก็ได้นะครับ
ครับ
พูดได้ครับ พูดเราพูดได้ครับ
9 5
อ่ะฟังอีกครั้ง
1 9 5
ครับประมาณนี้คือตัวผมเองถ้าไม่ถึงก่อนวันหวยออกผมจะไม่พูดครับเพื่อถือเคล็ด นะครับ
เพราะฉะนั้น195นี่เรากำลังพูดถึงในงวด16 ธันวาคมนี้
ใช่ใช่ครับมันก็แปลกตรงหนึ่งงวดเมื่อกี้ผมก็จุดได้ตัวนี้ แต่งวดเมื่อกี้ผมได้519อันที่ออกไปแล้วพูดได้แต่งวดนี้สลับกันผมก็เลยมองว่าเฮ้ย
ได้ครับเขาอ้อมไปข้างหลัง
เอาอีกแล้ว
แม่นอ้อมทางกอ
ขนาดเลข 79ผมยังให้ตัวเดิมคิดว่าเลขมันน่าจะวนตัวเดิม
แม่นครับ
อ่า
แต่จะมีลูกศิษย์ FC เมืองพลที่เขา
บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ถูกทุกงวด
แล้วเอาอะไรมาถวาย
งวดที่แล้วเขาก็จุดได้19กับผมงวดนี้เขาจุดได้ตัวนี้
พอแล้วเขาจังอ้อมมาปักธูปนี่
ชนกัน
เอ้า
ใช่ครับ
ซ้ำทางอาจารย์อีก
ใช่ใช่ผมเลยโอ้รู้แล้วเราจะเอาตัวไหน
เพราะฉะนั้นไปตัดเล่นเอา
ครับไปตัดเรียนเอา
195591อยู่แถวนี้แหละ
ผมไปได้ใน ลอตเตอรี่
บอก
พัดมาใบหนึ่ง
อุ้ยทำไมใบเดียวอ่ะ
ไม่ทันแต่ว่ายังไม่โอนเลยไม่ใช่หมดเวลาแล้วมั้ง
เอ้ยไม่เป็นไร
ครับ ไปได้มาชุด4ใบครับ
คุยด้วยซื้อได้
รอบค่ำมีเข้าไปอีกนะฮะเข้าไปจับจองกันได้เลย
กลัว ไอ้ชุดที่เอาแล้วไม่ได้โอนมันออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห
ผมคงนอนไม่หลับผมแคปไว้อยู่นะว่าถ้าออกจริงเนี่ยโอ้โห
เออ
นะครับ
อ่ะแล้วถ้าจะตามอาจารย์เนี่ย สังเกตยังไงเห็นตอนนี้บอกว่ามิจฉาชีพเยอะมาก
ก็เอาที่ Facebook แล้วกันครับณัฐพงศ์โสภิตจะมีเครื่องหมายถูกครับ
อ่าฮะ มีเครื่องหมายถูกและผู้ตามเท่าไหร่
ใช่ ผู้ตาม Facebook ตอนนี้530,000
ต้อง530,000 เท่านั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวขออย่าง
ส่วนเพจเนี่ยเพจใหญ่เราตอนนี้เหมือนค้นหาไม่เจอเนาะเราก็ไปที่เพจสำรองก็ได้ตำหนักปู่ใหญ่เว้นวรรคอาจารย์น็อต
ครับ
เว้นวรรคพาเที่ยวผู้ติดตาม620,000ครับ
อ่ะ แล้วอาจารย์จะมีการบอกสัญลักษณ์เลขทุกๆวันไหนอะไรยังไงฮะ
ก็ หัวใจนี้ใบอยู่ตลอดเรื่อยๆครับเป็นแนวทางแล้วก็อันอื่นก็มีครับ
อ่า อืม
ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นติดตามเพจไว้
ครับใช่ครับแล้วก็ระวังด้วยเพจปลอมมันเยอะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับต้องระวัง
ไม่หลุดแน่นอน ทำไงอ่ะ
ก็กันได้ยากครับตอนนี้เหนื่อยครับ
อ่า
นะครับก็ต้องสังเกตผู้ติดตามเอา
ครับ
นะครับสังเกตผู้ติดตามแล้วก็ไม่หลอกลวงไม่ทักไปเล่นด้วยนั่นแหละครับของจริง
อืม อ่า
ครับมีคุณเมย์บอกว่าแปลกมากๆยังไม่เคยไปตำหนักอาจารย์
ฝันเห็น
แต่ฝันเห็นและ
นะ
เลขก็ออก
อุ้ย
เห็นไหมผมจะบอกว่า จะฝันเห็น
9 กับ 7ไงงวดที่แล้วไง
ใช่ครับใช่ก็นั่นไง
ไปตกเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1
อ่า
บ๊ายบายครับ
ทางปลอดภัยครับทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
เนี่ยก็ถูกเยอะนะเนี่ยจะมาแก้บน
อย่าลืม 30 นะคะ
กลับแล้วเด้ออาจารย์
อะไรนะ
30
30
อาจารย์
อ๋องวดหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ไว้ด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
ครับ
เขียนไว้ด้วยนะเขียนไว้ด้วยนะ
ฮะ
เขียนไว้ด้วยนะ
อ่า เออ <laughs> แฟนคลับตัว
เนี่ย
3,000
เล็ก
แฟนครับ
พี่ดาวเรืองบอกว่า
3,000 คนดู
ค่อยละอยากได้ธูปของอ้ายที่จุดลอตเตอรี่พัดนะอ้าย
อืม
อ๋อถูกลอตเตอรี่พัดเดี๋ยวต้องรอดูนะลอตเตอรี่พัดทีมงานก็จุดไปแล้วนะครับ
อ่า เอออ่ะ มีใครถามอะไรอีกไหมฮะ มีไหมอ่ะ ถ้ายังไม่มี เรามาพูดถึงตัวเลขกันเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ไอ้195ก็ดีจะ79 71 69ตามที่อาจารย์
ครับ
ก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าจะให้เราขมวดมาเลยอ่ะขออนุญาตลองขมวดมาเลยอันนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะถ้าไม่มาไม่เข้าอย่าว่ากันนะ
ครับ
อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะครับเราคิดว่าความน่าจะเป็นในงวดวันที่16ธันวานี้
ครับ
เลข3ตัวที่จะอยู่ท้ายรางวัลที่1อาจารย์มองว่าเลขไหนมาเด่นสุดครับ
ผมชอบตำแหน่งที่ผมให้791ครับ ครับของผมจะมี796กับ791แล้วก็ทูปที่จะเป็นตำแหน่งเด่นแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็จะเป็น791นี่แหละครับหรือว่า971อะไรประมาณนี้สลับตำแหน่งกันใช่ครับตัวนี้แหละหมุนดู
791 อืม แถวๆนี้ ลองดู เออ
คือชอบมากก็จะจริงๆชอบ197ตัวนี้แล้วก็มาตัดเล่นชอบตัวนี้ที่สุดครับ
อืม เอางี้เผื่อใครที่ไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดตั้งแต่ต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เขียนเลขในกระดาษ A4 ทิ้งไว้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะชูให้ดูตอนท้ายคลิปก่อนจบไลฟ์นี้
ครับ ครับ
นะฮะเผื่อใครเข้ามาตามดูกลัวเขาพลาดไง
ครับ
ผมไม่อยากให้ใครพลาดเลย อยากให้ได้ดีก็ได้ดีไปด้วยกัน
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่เข้าอย่าว่ากันนะ มันมีพลาดกันได้นะ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เห็น
มีเข้ามีหลุด
มีงวดหนึ่งที่บอกว่าครึ่งปีหลังอะ11 งวด
ครับ
มันหายไป1 งวด
ครับ
งวดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์
1 พฤศจิกาก็คืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นคือโดนถล่มเละครับ เหมือนก่อนหน้านั้นเข้ามา8 งวดพองวดที่9มันหลุดโดนด่าแบบเละเทะเลยเต็ม โซเชียลเลยครับ
น้อยใจไหม
ร้องไห้เลยจะมีคลิปที่ผมนั่งร้องไห้เลยคือผมก็เสียใจเพราะว่าที่ผมทำไปผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร แล้วก็ให้ฟรีแล้วก็เป็นแค่แนวทางนะครับแต่บางคนเขาไม่เข้าใจเขาก็จะมาด่าเราครับ
แหม
ก็มาอยู่ที่ดวงของแต่ละคนครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆเราควรจะสนับสนุนกันในทางของความรู้สึกด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาเอาแต่เลขอย่างเดียวพอไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็มาต่อว่านะฮะอันนี้ก็อาจจะแบบเห็นแก่ตัวไปหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวปู่จะคัดคนอยู่พอคนที่ด่าไม่ตามเดี๋ยวเราจะกลับมา
นะเกิดอะไรขึ้น
9197เลยครับบนล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเพราะ
ผมวิ่งใส่กล้องเลยใครด่ากูวะอันนี้คือผมหลุดนะครับหลุดเลยครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ก็เข้าใจความรู้สึกแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นงวดที่แล้วอาจารย์ฟัน91มันมาล่างเต็มๆเลย
ครับมาล่างเต็ม
แล้วก็ฟันเลข9มันก็มาข้างบนอีก
ครับ ใช่ครับชุดเต็มเราก็มี97ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานหา A4 ให้หน่อย
ตามแล้ว
โอเค A4 กับปากกาเมจิกนะครับ
มีคนถามว่า10จะมาไหม
อันนี้ค่อนข้างฉีกนะครับ
อันนี้ฉีกครับติด
เราจะไม่ตอบแล้วกันว่ามาไม่มา
นะครับ
นะฮะก็แล้วแต่ชอบจริงๆสุดท้าย
อาจจะเป็น
ครับแล้วแต่ชอบนะครับติด 7ไว้ก่อนครับติด7ไว้ก่อน
แล้วแต่ชอบ ถ้าถาม ถ้าถามเลขอะไรมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชอบอาจารย์จะไม่บอกนะอาจารย์จะพยักหน้า
ครับ แต่ถ้ามีเลข7มาเนี่ยก็จะพยักหน้าด้วยอยู่ครับเออ
มีคนบอกว่าจิตลิศหยิบ19ให้จ้า
อ๋ออาจจะตัวเดิมก็ได้ครับเพราะว่า
ไม่แน่นะ
ทูบก็ตัวเดิมเลขที่ผมให้ก็ตัวเดิมหรือว่าเอองวดนี้อาจจะตัวนั้นน่าจะคนไม่ค่อยซื้อน่าจะออกครับเหมือน
จิตฤทธิ์
ครับ
เขาอาจจะงงกันว่าคืออะไร
ครับ
มันคือฟีเจอร์ใหม่ของเรา
อ๋อ
ที่สมมุติว่าใครรู้สึกว่าดวงเราไม่ดีเลือกหวยยังไงก็ไม่ถูกเข้าไปที่
อืม
ลอตเตอรี่พลัสครับเข้าไปตรงที่จิตฤทธิ์หยิบโชค
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลือกพรีเซนเตอร์เราได้เลย มีทั้งพี่น็อต
อืม ครับ
นะฮะพี่สุนารี
ครับ
พี่ไฮอาภาพร
ครับอืม
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคุณเจนนี่นะฮะแล้วก็จิตฤทธิ์หยิบโชค
อืม ครับ
อยากให้ใครหยิบให้หยิบให้ได้เลย
อืม ครับอ๋อผมก็ว่าอยู่อืมเดี๋ยวจะลองดูครับ
ฟีเจอร์ใหม่ เดี๋ยวลองดู
คุณสุวดีบอกว่าซื้อไว้แล้วจ้าจากลอตเตอรี่พลัส17 เลขนะ
เยี่ยมเลย แสดงว่าคุณเก่งมาก1771เขาแย่งชิงกันแบบทั่วปัตตภีตอนเนี้ย
เขาแย่งชิงทั่วปัตตภีครับผมก็ได้ในแอปมาเยอะอยู่นะเออได้มาเยอะอยู่ครับ
แสดงว่า
เปิด เที่ยงวันที่7ใช่ไหมผมเที่ยง1 นาทีผมไปเลย ครับ
ดักรอก่อนเลย
เอาหมดเลย ครับ
ดักรอก่อนเลย
ดักรอก่อนเลย7117
เยี่ยม อ่ะ
172ค่ะ เดี๋ยวระหว่างรอ
นะฮะ
ตอนนี้คนพิมพ์เลขมี7มาเต็มเลย
เอาล่ะ
ได้ครับติด7 ไว้ก็เห็นด้วยอยู่ครับเรา
172 79
ครับผม
ไม่รู้หรอกว่า7อะไรนะครับ
อีกเลขหนึ่งลองไปใส่กันดู
ครับ
นะฮะว่าแต่ว่าถ้าสมมุติจะเอาที่อาจารย์นอตตี้ชอบก็จะมี79
ครับ
71
ใช่ครับ
แล้วก็73ใช่ไหมหรือ
76
76
แล้วก็69ยังมี4 คู่ที่ผมเนี่ย
อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ
คุณโจ๊กบอกว่าเมื่อคืนผมฝันว่ามีผู้หญิงเหมือนคนโบราณ มาบอก105ครับ
อ๋ออันนี้ก็ผมก็ตีความฝันไม่เป็นนะครับต้องขออภัยด้วย
เฮ้ยมีคนเลือกพี่น็อตหยิบให้17
โอเค
หยิบได้ 17
อ่ะลองดูนะฮะ ในโค้งสุดท้ายแล้ว อยากถามอะไรกันรีบถามมานะฮะ อาจารย์นอตตี้จะต้องไปพักก่อนแล้วครับเมื่อสักครู่นะฮะก่อนที่จะเข้าถ่ายทำ
วูบ
อาจารย์วูบไปหนึ่งครั้งนะครับ มันมีคำถามแน่นอนหลายๆท่านก็เป็นแฟนคลับอาจารย์นอตตี้ในเพจลอตเตอรี่พลัส
ครับ ครับ
อาการพวกนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะป่วยตอนหวยออกหลังหวยออกแล้ว
ครับ
อาการวูบแบบนี้เจ็บท้องบ้างเนี่ย
ครับ
เอาเข้าไปหมดเลย
มันคืออาการยังไง
มันเหมือน
เล่าให้ฟังหน่อย
เราให้โชคคนอื่นไปแล้วถ้าตามความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็คือ
ครับ
มันจะเข้าตัวเองเพราะว่าพ่ออาจารย์คนเดิมเนี่ยพ่อก็เสียชีวิตตอน43เอง
ครับ
เจ้าภาพเราก็43เองครับก็จะสังเกตได้เลยออก 91 หลังจากผมเฮดีใจผมก็นอนลงก็เจ็บท้องแล้ว
ส่งไว้ในทักคนเบิ่ง 60 พุ่นน่ะ อย่างนั้น
อืม
ครับเหมือนเมื่อกี้พอจะมาถ่ายกับทีมงานเดี๋ยวก็วูบ
อืม
วูบจนถึงขั้นจะล้มเลยครับ
อ่า
เห็นแมงหิ่งห้อยนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อ งวดที่เข้า76ตอน16สิงหาน่ะผมก็ได้ไปส่องกล้องครับ
แล้วเป็นไง
ก็ไม่พบอะไร ไม่เจอครับตรวจบ่อยส่องลำไส้ส่องไม่มีครับไม่มีอะไร
ไม่ได้ถูกอธิบาย
ท้องก็ดีๆไม่มีอะไรที่ทางการแพทย์ตรวจเจอครับเลือดก็ตรวจอยู่ประจำครับแต่ว่าก็หลังจากนั้นก็เนี่ยก็มาเจ็บอีก ยาก็กินไปแล้วแล้วก็วันนี้มาวูบ มันวูบครับแต่ว่าถ้าป่วยแบบนี้ลูกศิษย์จะรู้เลยว่าเวลายิ่งผมป่วยเนี่ยเลขจะมาเหมือนที่พี่บอกว่าพี่ไปเจอคลิปที่ผมให้
ใช่ใช่
งวดนั้นผมให้02
อุ้ย
ครับงวดนั้นผมให้02นะแล้วเลขก็ออก02แล้วผมก็มาให้46อีก ก็ออกนะครับก่อนที่จะมาหลุดครับ
ตอนนี้คนดูอยู่ 3,800
เอาให้ถึง 5,000 ถ้า 5,000 เมื่อไหร่อาจารย์นอตตี้เขียนเลขให้ประจำงวดนี้เลยนะฮะ
ครับ
ฝากแชร์หน่อยครับฝากแชร์ออกไปเยอะๆครับเรามาไกลจริงครับ นะฮะไอตอนผมเปิดเทปไปที่บอกว่าไอกาฬสินธุ์ก็แค่ปากซอยผมขี้โม้ฮะ ครับผมนั่งรถไป7 ชั่วโมง <laughs>
อืม
แต่ใจรักไงรักใครรักคุณเนี่ยแหละมาหาอาจารย์เพื่อที่จะไลฟ์สดวันนี้
อ่า อ่า ครับ ครับ
อยากให้ก่อนสิ้นปีทุกคนได้โชค
ครับก็อยาก
นะฮะ
อยากให้มีโชคจะได้มีค่าน้ำมันนะครับ
อืม
ส่วนคนที่อยู่กทมก็อยาก สิ้นปีเขาก็อยากกลับภูมิลำเนาเนาะก็อยากหาค่าน้ำมันให้กลับบ้านเอาเงินนี้ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกนะครับไปให้ครอบครัวนะครับ
อืม เออ ไปใช้หนี้ไปอะไรก็ตาม
ว่าอยู่ที่ไหนก็ ใช่ครับอยู่ที่ไหนไม่อบอุ่นเท่าบ้านเราก็อยากให้มีค่าน้ำมันเดินทางกลับครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม ครับ อาจารย์ถ้า เพื่อนๆในเพจอยากจะมากราบไหว้ที่นี่
ครับ
เดินทาง search ยังไงอะไรยังไงครับ
ถ้าจะ search เรา search ตำหนักปู่ใหญ่อน็อตนะครับอจุดน็อตมันจะขึ้นเลยอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม อืม
ง่ายๆเราตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน
ครับ
มาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักมันจะได้ไม่เข้าป่า
อ๋อ
ถ้าเราตั้งมาตำหนักเลยมันจะพาเข้าป่ามา ครับ
โอเคอันนี้นะ
นี่ 4,000แล้ว
ตั้งให้ดีนะ
ครับ
แล้วเปิดปิดกี่โมงยังไงจะเจออาจารย์อะทำยังไง
ถ้าจะเจอผมผมจะลงรับแขก 14:40 น.
อืม
ครับ ช่วงเช้านี้ก็มากราบไหว้ได้แต่ว่าผมยังไม่ลงครับขอใช้เวลาส่วนตัวที่หนึ่งครับ
ครับ ครับ
ก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง 17:30 น.แต่ว่าบางครั้งแขกเยอะเราก็ไหลไปให้ครับไหลไปให้จนถึงทุ่มหนึ่งครับ
อืม อืมผมก็เห็นอยู่นะฮะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ไปไหนสักที
ครับ ครับ
ข้าวก็ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทานครับ
นะฮะนอนก็น้อย
ครับ
นะครับขนาด เชิญไปออกรายการของเราที่ออฟฟิศนะ
โหนกระแส
<laughs> ครับ
ฮะ ก็ไปไม่ได้ผมเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ
ต้องอยู่กับลูกศิษย์ต้องเจอลูกศิษย์ทุกวันแบบนี้
ใช่ใช่ครับ เราก็มานั่งรออะไรเงี้ยเราก็ต้องมาแล้วผมไม่ได้พักเลย
อืม
เนี่ยเหมือนจะทานข้าวก็ต้องรีบทานบางครั้งก็ไม่ได้ทานเลยครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ครับมีงานที่ไหนเนี่ยได้
อ่ะ
cancel เขาหมดว่าไปไม่ได้ครับ
มีคนอยากเห็นเลขธูปที่พานข้างหลังอะ
ฮะ
แต่บนต้มอะ
นี่นะ
ไหนวะอ้าว
โอ้เพิ่นจุดไว้เพิ่น
นั่นอะ เขาเห็นได้ไงไม่รู้
ของชุดที่ถูกแล้วแก้บนเมื่อกี้
คนอยากเห็น
เออ
อยากเห็นใช่ไหม ถ้าอยากเห็นรอดูท้ายคลิปเดี๋ยวพาไลฟ์สดนี้ไปดูพร้อมกับตัวเลขเดี๋ยวกระดาษเนี้ยอาจารย์น็อต
อืม
จะเขียนเสร็จปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปไหว้อยู่ตรงหน้า ปู่องค์ดำ แล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน
อืม
ดีไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ตรงนี้อาจารย์เขียนเห็นปะ จะเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ยังเห็นอยู่ใช่ปะ
ถ้าตรงโทรศัพท์อะเห็นตรงที่วางโทรศัพท์
อ๋อเหรอ ทำยังไงดีให้รู้สึกว่ามันดูแบบลุ้นๆหน่อย
4,000แล้ว
เขียนไปลุ้นไป
ไป มา
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์เขียนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับทั้ง
อ่ะ
4,000 5,000 ท่านนะฮะเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆด้วยก่อนที่จะปิดไลฟ์แล้วก็ปิดด้วยเลข
4,200 คน
เดี๋ยวปิดด้วยเลขนะครับ มาเพราะฉะนั้นอาจารย์รบกวนหน่อยครับเขียนให้แฟนเพจล็อตเตอรี่พลัสครับงวด16ธันวา
ครับ นี่ แนวทางนะครับเด้อ
แนวทาง นะฮะ ยังไม่ให้เห็นเลขนะยังไม่ให้เห็นเลขนะ พาไปดูตรงนั้นก่อน พาดูหลังๆแตะไหลเหมือนจะเห็นไม่เห็นเหมือนจะเห็นไม่เห็น นี่
ต้นหนึ่งสอง
นะฮะ อย่าหาว่าผมกวนหรือยียวนนะครับอยากให้ทุกท่านได้ลุ้นไปกับเรานะเพราะถ้าได้เห็นปุ๊บผมเชื่อเลยไลฟ์สดผมอ่ะล่วงกราวเลยไม่มีใครดู 4,000 5,000 เนี่ยล่วงหายไปแป๊บเดียวเนี่ยหายเลย นะฮะเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะ
<laughs> มีคนบอกว่าใจร้ายอ่ะ
แป๊บเดียว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวพาดูบรรยากาศด้วยนะฮะล่มลื่น นะครับ
4,300อ่ะตอนนี้
ไม่เป็นไรลงผิดก็ได้
เปิดไฟวะ มืดไหมพี่
ถือว่าบังเอิญถือว่าบังเอิญไป นี่ เดี๋ยวอาจารย์ติ๊กถูกให้ผมด้วยถือว่าเป็นของแท้
อุ้ย 4,700แล้ว4,700
เอา
4,700แล้วครับ
อีก200 200กว่า
4,800แล้ว
อีก200กว่า
ระฆังก็จะดังแล้ว
อีก 100กว่า แชร์เร็วๆแชร์เร็วๆ
4,900
แชร์เร็ว
5,000เดี๋ยวให้ดูเลย
คุณเห็นอะไรนี่ไหม
5,000แล้ว
คุณเห็นไหม
5,000แล้ว
5,000แล้ว
ตามสัญญาอ่ะยังไม่ได้พาเดินไปดูเดี๋ยวเขาหาว่าไปตามสัญญาเดี๋ยวให้อาจารย์พูดคุยเลขนี้ก่อนปิดท้ายไลฟ์นี้ครับอ่ะเชิญครับ
ครับก็16ธันวานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะ ก็16ธันวานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับก็จะมี79 76 69แล้วก็71ครับฟังอีกครั้ง79 76 69แล้วก็71ครับเม็ดเดียวคือตัวแรกเลย7997ส่วน3ตัวนี้มี796แล้วก็791นะครับเนาะส่วนที่วงกลมไว้ก็คือตัวที่ชอบมานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นธูปปู่นะครับซึ่งอาจารย์พูดไม่ได้ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเนาะถ้าในใจถามว่าอาจารย์ชอบไหนอาจารย์ชอบไปทางเลขธูปมากนะครับวันนี้แล้วก็71กับ79นี่คือชอบที่สุดในชุด4คู่นี้แต่จำไว้ว่าถ้าจะเอาก็4คู่ห้ามตัดออกครับ นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานครับ
ขอบคุณนะครับอ่ะ ยังไม่ปิด ตะกี้นี้
5,600
ผมขอตอบสนองเลขธูปที่ผ่านมา
ดูรูปนะ อันนี้ลูกทูบที่พี่เขาขอเนี่ย
อันนี้คือ เป็นการมาแก้บนใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เป็นการมาแก้บนนะฮะ
สวัสดีครับพี่ไม่เป็นไรครับ
นี่ก็เป็น ผลไม้ที่ลูกศิษย์นำมาถวาย
หลับยาวเลย
ใช่ใช่ครับ
ใครได้โชคแล้วก็จะมาแก้บน
ใช่
อ่ะดู เลยตะกี้ที่ขอ เอาไปเลย